ครับมาชมนะครับงานติดตั้งจอ Android นะครับใน Toyota Revo มันเป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะฮะใหญ่แบบนี้เลยนะครับจาก Alpha RAM 4 นะฮะตัวนี้ 64 นะฮะฟีเจอร์การใช้งานก็ตามนี้เลยนะครับ เป็นระบบสั่งเสียงนะครับเล่นง่ายนะครับพร้อมต่อกล้องถอยในระบบนะฮะ นี่ฮะเข้ากล้องถอยให้ดูครับ มีกล้อง Around View สามารถต่อแบบ 360 ได้ด้วยแล้วก็กล้องบันทึก นะครับ แล้วก็สามารถต่อเป็นกล้องถอยที่มีเส้นกะระยะแบบนี้ได้ด้วยนะครับตัดกล้องถอยฮะ ตัวนี้ ยังไม่ได้อัปเดตแอปนะครับ เพิ่งติดตั้งเสร็จเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ คันนี้เป็นรุ่นธรรมดาไม่มีระบบ control พวงมาลัยนะฮะมีแค่กล้องถอยเพิ่มเติมนะฮะการใช้งานก็จะมี DSP สามารถปรับแต่งเสียงได้นะครับ แล้วก็ มี Play Store ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมี Map นะครับ มีสามารถที่จะเป็น C-Link ในส่วนของ Android Auto และ Apple CarPlay นะครับ ก็ถือว่าครบครันนะครับตัวนี้มีทั้งบลูทูธเสียงบลูทูธเพลงบลูทูธ โทรศัพท์ได้ด้วยนะครับครบเลย นี่ครับหน้าจอหลักก็จะประมาณนี้นะครับเมื่อกี้ให้ดูหน้าจอแอป นะครับ โอเค เผื่อใครอยากได้แบบนี้นะครับหน้าจอใหญ่ๆขนาด10นิ้วออกแบบมาพร้อมกรอบเข้ารูปสวยงามแบบนี้ฮะ inbox มาสอบถามน้าได้นะครับที่ Facebook แฟนเพจแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ ต้องลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ